สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความรักครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ Oh my god ดูพี่ไพ่สิ Two of Cups คือจริงๆอะเราเห็นตอนที่เราแกะออกมาจากกล่องเนาะยังแซวว่าเอ๊ะไหนลองสับซิแล้วเดี๋ยวจะเจอกันอีกไหม โหยขนลุกขนพอง Page of Cups นะคะ พี่ไพ่ก็น่ารักและดีต่อใจเหลือเกิน Oh my god Ace of Cups ใจฟูละ คนอ่านใจฟูตาเยิ้มนะคะตอนนี้ <laughs> King of Wands ว้าว ตื่นเต้นจัง Oh my god Four of Pentacles นะคะ แต่แล้วมีคนรักคนห่วงสุดฤทธิ์ Knight of Swords เอาสิ มาเร็วไม่ช้าด้วย โอเค แอบจัดไพ่นิดนึงนะคะ ตึ๊ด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  ประมาณนี้เนาะ ขอดูไพ่ปิดท้ายนิดนึง Two of Wands กำลังมาด้วยความ ตั้งใจอย่างใจจดใจจ่อ โอเค โอเค ขึ้นมาก็ Two of Cups เนี่ย มั่นใจเลยว่าเป็นคู่แท้ เป็นคู่ soulmate เป็นคู่ที่รอกันมานานนะคะ รอกันมานานแสนนาน ไพ่ขึ้นทุกใบเนี่ย ยิ้มทุกใบนะคะ ยิ้มจนเจ็บแก้มเลย แอบอิจฉาเล็กน้อย แต่ก็ดีใจนะคะ ที่ไพ่ออกมาน่ารักขนาดนี้ ความรักครั้งต่อไปเนี่ย เอาคร่าวๆก่อนเนาะ เรามองว่า อย่างช้าที่สุดภายใน2เดือน เอาใหม่ อย่างเร็วที่สุดภายใน2เดือน อย่างช้าที่สุดภายใน8เดือนนะคะ หรือมีโอกาสจะเป็นเดือน8กับเดือน2ก็ได้นะ เขาเกิดเดือน2หรือว่า อาจจะเลขประมาณเนี้ย มีโอกาสเกี่ยวข้องได้เลข2กับเลข8คู่นี้มีความโรแมนติกเยอะมากเลยอะขับขึ้นเยอะมากๆ แต่แบบมาครบจริงๆนะ มาค่อนข้างครบ พลังงานของ ธาตุไฟก็มา โห คนนี้ฮอตเนาะ ค่อนข้าง คือความฮอตเนี่ยไม่ได้แปลว่า เขาแบบ หล่อหรืออะไรสักอย่างนะ แต่มันมี charming มีอะไรบางอย่างอะที่ดึงดูดเข้ามา คือจะเป็นคนที่ไม่น่าเบื่อใช้คำนี้ดีกว่า เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วจะสนุกมากๆนะคะ อาจจะแบบ charming มีเสน่ห์ในเรื่องของนิสัย แต่คนนี้เนี่ยการพูดคำพูดคำจาเนี่ยเขาจะสื่อสารกับคุณ ตรงไปตรงมามากๆ คือถ้าบอกชอบเนี่ยคือแบบ บอกชอบบอกคุยบอกขอเป็นแฟนนี่ไป เขาไม่พูดเล่นเลยนะ คือถ้าพูดคำนี้แปลว่าเขาตั้งใจและเขาหมายความว่า เขาจะทำแบบนั้นจริงๆอ่ะเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้น แล้วก็ รักษาคำพูดของตัวเองเป็นอย่างดี ในขณะที่เขารักษาคำพูดของตัวเองอะ เขาอยากเจอคนแบบเดียวกันด้วยนะ คือเขาเป็นคนจริงอะเขาก็อยากเจอคนจริงเหมือนกัน เขาไม่ได้เป็นคนที่ ไม่ดูแล้วไม่ได้อยู่ในโหมดแบบหาความรักเพื่อความสนุกไปวันๆแล้วอะ ดูคนนี้คือโหใบแรกก็มา Two of Cups นะคะ ประกบด้วย Two of Wands อีกต่างหากคือตั้งใจมาหาความรักแท้จริงๆเลย ตั้งใจมาแบบสร้างรากฐานตั้งใจ เอาความรักดีๆมามอบให้ใครสักคนเขาเตรียมตัวมาแบบนั้นเลยนะ มีโอกาสที่จะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ หรือว่าแบบอยู่คนละที่กับเราก็ได้นะ ดูท่าทางว่าจะไม่ใช่ คนใกล้กันสักเท่าไหร่ แต่ยังไงก็ตามไม่ต้องกังวลใจแบบว่าเอ๊ะเราจะไปเจอกันที่ไหนอะคือด้วยความที่มันมีไพ่ใบ soulmate แล้วอะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวยังไงก็จะต้องได้เจอกัน เดี๋ยวหาทางมาเองเพียงแต่ว่า คุณอย่านั่งแบบอยู่ที่บ้านเฉยๆหรอโอเค เธอจะมาหาฉันฉันรออยู่ที่บ้านแล้วกัน ลงเล่นแอปนิดนึง <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ เปิดช่องทางให้เขาเข้ามาหานิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวก็คงจะได้เจอกัน ความรัก ที่คุณจะได้เจอ ในครั้งนี้เนี่ย เรารู้สึกว่ามันน่าจะแปลกไปจากที่คุณเคยเจอมา มันมีในรูปแบบของ ความผูกพันกันค่อนข้างเยอะ ดูลักษณะเหมือนคนคนนี้จะค่อนข้างเป็นคนที่ รักษาน้ำใจอะรักษาคำพูดรักษาน้ำใจ เป็นคนจริงจังด้วยนะ เป็นคนจริงจังแล้วก็เป็นคนที่ไม่ติดอดีต ไม่ติดอดีต ไม่ติดใจ ถ้า จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาจะเป็นคนที่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรดี ไม่ถือสา คือคุณสามารถงอแงได้ เป็นตัวของตัวเองได้ เขาก็จะรักคุณในรูปแบบที่ตัวคุณเป็น คุณไม่ต้องแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ ก็ไม่ต้องแบบโอ้แต่งหน้ากรีดตาอะไรอย่างเงี้ย แต่งสวยทุกครั้ง คือแต่งก็ดี น่ารักดีอะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่ต้อง เขาเรียกอะไร ไม่ต้องพยายามทำให้เขาประทับใจตลอดเวลา คือคนคนนี้ถ้าเขารัก เขารักในตัวตน ในหัวจิตหัวใจ คุณอาจจะเป็นคนที่น่ารัก อยู่แล้วด้วยก็ได้นะ แต่พอแบบ นิสัยน่ารักปุ๊บเนี่ย โอ้โห คราวนี้คือเหมือนออร่ามันทะลุทะลวงอะไม่ต้องกรีดตาไม่ต้องทาปากก็แบบ อยู่ใกล้แล้วสบายใจคือแค่นี้พอแล้วเลยสำหรับคนคนนี้นะ ขอความสบายใจ เขาชอบความรู้สึกสบายใจ ถ้าคุณเป็นความสบายใจหรือว่าเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่า คุณจะไม่ไปหลอกลวงหรือทำร้ายเขาอะ คือจริงๆเขาไม่ได้ขออะไรมากมายเลยนะคนเนี้ย อยากได้ความรักที่ดีอะคือเป็นฝ่ายที่ให้และรับพอๆกันเท่าๆกันอะ แค่นี้เขาก็มีความรู้สึกที่ดีมากแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องบอกอุ้ยทำกับข้าวเก่งดูแลงานบ้านงานนอกงานใน ไม่ต้องเลิศเลอ perfect แต่ถามว่ามีครบดีไหมดีนะคะไม่ได้สนับสนุนโอเคงั้นฉันจะไม่ทำอะไรเลยยืนเฉยๆเขาก็รัก ก็ไม่ถึงขนาดนั้น มันก็จะต้องมีอะไรประกอบขึ้นมานิดนึงเนาะเพียงแต่เหมือนกับว่า เขาไม่ได้มองหาความ perfect ในความสัมพันธ์อะ อยากได้ใจอะ อยากได้ใจ คุณเอาใจไปแลกใจคุณก็จะได้ใจกลับมาง่ายๆแค่นั้นเลย ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยคำพูดนะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ แต่ความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ มันก็จะต้องอยู่ในเงื่อนไขของความรักความเมตตาเนาะ ยกตัวอย่างเช่น เขาเป็นคนไม่ถือสาแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกไม่ใช่ว่าคุณจะไปพูด ให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจยังไงก็ได้แล้วเขาก็รักไม่ใช่ ก็ยังคงต้อง อยู่ในกรอบของความดีงามอะเพียงแต่ว่าเขาจะ คือบางคนแต่ละ ผู้หญิงหรือผู้ชายบางคนสเปคไม่เหมือนกันเนาะบางคนจะชอบแบบคนเนี้ยบแต่งตัวดีการศึกษาดีการเงินดีอะไรทำนองเนี้ยใช่ไหมไม่ผิดนะแต่ลักษณะคนที่จะเข้ามาหาคุณคนเนี้ย คือคุณมีก็ดียิ่งคุณมีเขายิ่งศรัทธาในตัวคุณ แต่ถามว่าคุณไม่ดีคุณกลายเป็นคนที่ต่ำต้อยไหมก็ไม่ใช่เพราะว่าถ้าคุณมีความดีเป็นเบสเป็นฐานที่อยู่ในใจอะ เรื่องอื่นมันยังไงมันก็ดีนะเขาเรียกอะไรอะ เหมือนใจมันนำไปแล้วอะเรื่องอื่นมันก็จะคอยตามไปด้วยนะเขามองคนที่จิตใจอะคนเนี้ยจิตใจสำคัญสำหรับเขามาก ความเป็นคนที่ใจดีไม่เห็นแก่ตัวไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นอันนี้เป็นข้อสำคัญ เขาเป็นคนที่โรแมนติกนะ เป็นคนที่ ชอบดูแลคนอื่นอะ ชอบใส่ใจเขาจะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีนะจำวันเกิดคุณได้วันสำคัญเนี่ยไม่ลืมนะคะมีของขวัญมีการ์ดมีส่งข้อความเขาจะแบบ มีความแบบจุ้งจิ้งมุ้งมิ้งกับคุณน่ะ เขาจะแบบส่งข้อความหาเรื่องการสนทนาการสื่อสารคนเนี้ยดีเลิศนะคะเป็นคนที่ อยากคุยอะคืออยากคุยอยากพัฒนาอยากปรับปรุงคือเหมือนเขาสนใจคุณมากๆเขาก็จะอยากรู้เรื่องของคุณไปหมดเลย อยากรู้ที่มาที่ไปเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณชอบสีอะไรคุณชอบไปเที่ยวไหนคุณอยากได้อะไรอยากรู้เรื่องของคุณไปหมด เวลาสนใจแล้วคือแบบทุ่มเททุ่มหน้าตัก แอบบอกนิดนึงว่า ถึงทำท่าว่า ไม่ขี้หึงแต่คนนี้ขี้หวงนะ <laughs> แต่นางจะแอบแอบสังเกตให้ดีๆไม่พูดด้วยหรอก ไม่บอกนะว่าหวงแต่ ตาเขียวนิดนึง <laughs> ถ้ามีใครมาต้อมาแซะอะไรของเขาที่ชอบนี่ ระวัง <laughs> ไม่พูดนะอาจจะแบบ วืดได้นะคะมาแตะมาต้องของของเขาโดยที่ ทำอะไรไม่เหมาะสมอ่ะไม่ได้หัวร้อนง่ายขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ ดูท่าทางเขาห่วงของเขาเนาะคนนี้ห่วงเงียบด้วยห่วงแบบไม่บอกเลยอยู่ดีๆคุณจะรู้สึกว่าเอ้า มีพลังงานอะไรบางอย่าง <laughs> คุกุ่นอยู่ข้างๆอะไรอย่างนี้เวลาเขารู้สึกว่าแบบ มีใครจะแบบจะมาเอาของของเขาไปอ่ะ นางจะมีความอินซีเคียวนิดหน่อยนะ กับเรื่องตรงเนี้ย เหมือนกับว่า ด้วยความที่เวลาเขารักใครดูเขาจะรักรักนะคือสามารถละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อคุณเนี่ย คุณชี้คุณสั่งให้เขาทำอะไรอ่ะแลจะยอมมากเลยนะคะยอมจริงๆถ้าคุณซื้อใจเขาได้แล้วนะเขาจะยอมทุกสิ่งทุกอย่างสามารถบอกเขาได้เลย ไม่ถึงขั้นว่าแบบต้องเปลี่ยนตัวตนนะนางก็จะมีความอินดี้อะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆแต่ส่วนใหญ่อะเขาจะยอม เช่น ยอมไปช้อปปิ้งกับคุณอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบสมมุติถ้าเราพูดในฐานะที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาเนาะสมมุติทำอะไรที่เขาไม่ชอบอะเขาจะยอมทำด้วย หรือถ้าคนที่ฟังเป็นผู้ชายใช่ไหมคุณก็จะเจอผู้หญิงที่แบบ ไปนั่งรอคุณซ้อมเตะบอลได้อะไรอย่างเงี้ยไม่งอแงไม่อะไรเลยอะไรอย่างนี้หรือ อะไรก็ตามที่มันไม่ได้อยู่ใน comfort zone เขาอะเขาจะยอมทำให้คุณ ทำได้อะค่ะเหมือนทำให้คนที่ตัวเองรักอะ เขารู้สึกแบบนี้รู้สึกแบบเป็นหน้าที่ที่ต้องทำนะหน้าที่ที่ต้องทำดูแลปกป้องคุณดูแลคุณอะ ทำได้เป็นอย่างดีเลย จริงๆตัวเขาแล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแต่เขาไม่รู้ตัว <laughs> อันนี้เป็นข้อดีสำหรับคุณไปจริงๆเขาเป็นคนมีเสน่ห์แต่เขาไม่รู้ตัว หรืออาจจะแบบ โดนคนอื่น treat เขาไม่ค่อยดีอะเหมือนหมดความมั่นใจไปหน่อย ซึ่งก็เป็นข้อดี แต่ถ้าสังเกตดีๆเขามีความ ยังไงอะแพรวๆอยู่นะ มีความแพรวๆอยู่ แต่เขาจะไม่ทำเรื่องนี้ให้คุณเสียใจเป็นอันขาดไม่ต้องกลัวนะคะ จะไม่มีเรื่องนี้แต่ถ้าในอดีตอะ ลองคุยคุยดูดีๆได้จะเห็นความแบบ แพรวๆมีความ friendly อะใช้คำนี้ดีกว่า นางเป็นคน friendly นะ friendly จริงๆ friendly จน คนอื่นเขาเอามาใช้เป็นประโยชน์อะน่าสงสาร น่าสงสารจังเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะ คนนี้เนี่ยถ้ามีปัญหากันอะเขาพร้อมคุยพร้อมเจรจา เขาจะ อยากให้คุณคุยกับเขามากๆนะ คือคุยมีอะไรคุยกับเขาตรงๆ เขาพร้อมแบบ เอ้ย อ๋อ ตรงนี้ไม่ชอบเหรอ จะได้ทำให้อะไรอย่างเงี้ย คือขอให้บอกอะ บอกพี่มา บอกน้องมาแล้วน้องจัดการให้นะคะ ขอให้บอก เขาชอบให้คุยให้สื่อสารกับเขา เขาจะได้รู้ว่า เขาจะต้องทำตัวยังไง จัดการชีวิตยังไง คือแบบ คนนี้ ความรักความทุ่มเทดีเยี่ยมนะ แต่เหมือนระบบจัดการไม่ค่อย ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางอะ่ะ คือเขาชอบนะ ถ้าคุณไปช่วยเขาอะในการจัดการ manage organize ชีวิตเขาอะเขาจะรู้สึกแบบเฮ้ยดีจังเลย <laughs> มีคนเข้ามาดูแลชีวิตอะไรประมาณนี้ ก็จะมีความสุขมากนะคะ ที่แบบมีคนไกด์นำทางคอยบอกหรืออะไรอย่างเงี้ย คือนางอ่ะเป็นทั้งผู้นำที่ดี แล้วก็เป็นผู้ตามที่ดี ได้ทั้งรับแล้วก็ให้ ไม่เกี่ยงด้วยนะ เขาจะไม่รู้สึกว่า เอ้ย อันนี้งานผู้หญิง อันนี้งานผู้ชาย ไม่มีนะคะ ทำให้ได้ทุกอย่าง ขอ ให้บอกมาเดี๋ยวจัดให้ ถ้ามันไม่ได้แบบ เกินมนุษย์มนา เกินความสามารถอะรับรองว่าคุณจะได้อย่างที่คุณต้องการ แล้วบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่า ความน่ารักของคนคนนี้ เขาเป็นคนที่มีความอบอุ่นอะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่คุณทำให้คุณตื่นเต้น หรือว่า มันดูเหมือนความรักของเขาเรียบง่ายอะใช้คำนี้แล้วกัน ดูเรียบง่าย มันดูไม่ได้แบบว่า อู้ฟู่เวอร์วังอะไรอย่างนี้ มันจะไม่ได้ไปทางโซนนั้นนะ แต่คุณอยู่กับคนเนี้ย คุณจะรู้สึก สงบ เยือกเย็นมั่นคง เขาจะมาแนวของเขาแบบนี้ เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่คงมั่นกับความรัก ถ้าเป็นสิ่งที่คุณรอคอย เป็นสิ่งที่คุณชอบเนาะ เป็นความสบายใจที่คุณต้องการเนี่ย รับรองว่า คนคนนี้เข้ามาแล้วอยู่ยาว อยู่ยาว คือถ้า ตัดสินใจเลือกคุณแล้วอะเขาจะรักษาความรักครั้งนี้ให้ดีที่สุด รักษาโดยที่ไม่วอกแวกเลยนะ ไม่มีข้อต่อรองด้วย เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรักมันไปต่อได้อะตราบเท่าที่คุณต้องการด้วยนะ ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าเฮ้ย มันเรียบเกินมันน่าเบื่ออะไรเงี้ย คุณเดินไปบอกเขา เขาก็จะไม่รั้งคุณนะ ไม่รั้งไม่งงแงด้วย แต่ขอให้พูดกันตรงๆ ข้อแม้มีแค่นี้เอง ขอให้มีอะไรเราคุยกัน พอเขารักคุณอะรักโดยที่ ต่อให้วันหนึ่งคุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่อะแล้วคุณต้องการจะไปอะเขาก็รักคุณมากพอโดยที่จะไม่งอแงแล้วปล่อยให้คุณไปมีความสุขเท่านี้เอง เท่านี้เลยนะคะ ก็ดูจะเป็นความรักที่แบบ น่ารักดีนะ เรารู้สึกเหมือนแบบ คุณจะได้ความสบายใจมากๆอะ แต่ในเรื่องฐานะการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้แบบเป็น ซูเปอร์สายเปย์อะคือเขาให้ได้ทั้งหมดที่เขามีใช้คำนี้แล้วกัน แต่ถ้าแบบ คุณชอบอะไรที่แบบอลังการอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่แนวเขา เขาอาจจะรู้สึก เศร้าไปนิดนึง คือเขาอยากให้แหละ แต่เขาให้ไม่ได้นะคะ แต่ใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าเทียบความรักในหัวใจอ่ะ เขามีให้ไม่น้อยไปกว่าใครแน่นอน ประมาณนี้เนาะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย